มาเฉลยโจทย์หน้าเพจกันนะฮะ ข้อนี้ใน choice เนี่ยมีคำว่า select รูปต่างๆกันนะฮะ เฉลยเร็วๆก่อนนะ ตอบเป็นข้อเด็กผู้ชาย B boy ฮะเน้นเรียนฟังทางนี้ครับว่าจริงๆแล้วอยู่หลัง verb to be เนี่ยมันเป็นได้ทุกตัวที่ KruBird ให้มาถ้ายึดแค่ grammar นะฮะ ข้อนี้ KruBird จงใจหลอก ข้อ A ได้ เพราะว่าถ้าเกิดมองเป็น verb ช่อง 3 และอยู่หลัง verb to be เนี่ยเขาจะเรียกว่า passive voice ทวนให้สั้นๆนะฮะ passive voice คือประโยคที่ประธานถูกกระทำจะมีโครงสร้างเป็น verb to be ตามด้วย verb ช่อง 3 นะฮะ ยกตัวอย่างเช่น KruBird บอกว่า he was killed เขาถูกฆ่า เอาสั้นๆแล้วกันเนาะ โดยเมียเขาอะไรเงี้ย by ใครก็ว่าไปนะฮะ อย่างเนี้ยเจอ verb to be ตามด้วย verb ช่อง 3 ให้แปล verb to be ว่าถูกหรือโดน เขาถูกฆ่านะครับ อ่ะ อันนี้ก็ต้องแปลว่าถูกเลือก เก็บไว้ก่อน selective เป็น adjective ฮะ adjective สามารถอยู่หลัง verb to be ได้ ยกตัวอย่างเราพูดว่า she is beautiful หล่อนสวยอย่างเงี้ย beautiful อยู่หลัง verb to be ได้ selective เป็น adjective ก็อยู่หลัง verb to be ได้เช่นเดียวกัน selective แปลว่า ระมัดระวังในการเลือกนะครับ selecting ก็จะกลายเป็น be wing เป็น present con ไง เหมือนกับ I am walking เงี้ยกำลังเลือกกำลังเดินกำลังทำนะฮะ เก็บไว้ก่อน D dog จะเป็น are being selected เป็น passive voice เหมือนกัน เพราะมี verb to be กับ verb ช่อง 3 ถูกไหม แล้วก็เป็น present con ด้วย are being เป็น present con ก็จะแปลว่ากำลังถูกเลือก ต้องแปลโจทย์ฮะว่าจะเอาอะไรดี เขาบอกว่า all of the executives are about which company will be given the construction construction แปลว่าการก่อสร้าง project of the new facility facility นอกจากแปลว่าสิ่งอำนวยความสะดวก มันยังแปลว่าตึกที่ใช้ทำกิจกรรมอะไรบางอย่างก็ได้ อันนี้เป็น facility ที่ใช้ผลิตสินค้านะ เป็น facility ที่ใช้วิเคราะห์ฐานข้อมูลอะไรก็ว่าไปผมแปลว่าตึกแล้วกันเนาะ ก็คือผู้บริหารทั้งหมดเนี่ยอะไรไม่รู้นะเกี่ยวกับการเลือกว่าบริษัทใดที่จะได้รับ be given แปลว่าได้รับ ได้รับโปรเจกต์ก่อสร้างตึกใหม่ไปนะฮะเขาน่าจะสื่อว่าผู้บริหารทั้งหมดเนี่ยเลือกอย่างระมัดระวังว่าจะให้บริษัทไหนก่อสร้างตึกใหม่ เลือกอย่างระมัดระวังต้องเป็น B boy ไม่ใช่ถูกเลือกข้อ A และ D dog และไม่ใช่เลือกอย่างอื่น ถ้าเลือกถ้า select เนี่ยมันต้องเลือกอะไร มันต้องบอกว่าเลือกอะไร อันนี้มันไม่มีอะไรตามมาถูกไหมนะฮะ เดี๋ยวดูตัวอย่างเพิ่มเติมของคำว่า selective นะฮะ ยกตัวอย่างเช่น Parents should be very selective about what they let their children watch. พ่อแม่เนี่ยควรจะแบบเลือกอย่างระมัดระวังว่า ลูกๆของพวกเขาเนี่ยควรจะดูโทรทัศน์รายการอะไรนะฮะว่าจะอนุญาตให้เด็กๆ ลูกๆเนี่ยดูรายการแบบไหนโป๊ก็ไม่ได้ถูกไหมฮะหรือรุนแรงเกินไปก็ไม่เหมาะสม ถ้าเกิดเป็น select ที่เป็น verb นะมีข้อควรจำนิดนึงว่ามันต้องตามด้วย object มันเป็น verb ที่ต้องมี object เช่น The judges selected the winner from five finalists. กรรมการเนี่ยเลือกผู้ชนะจากผู้เข้ารอบ 5 คนสุดท้ายเดอะสตาร์อะไรก็ว่าไปแบบนี้นะครับ แต่ว่าในช่องว่างเมื่อกี้หลังช่องว่างไม่มี object นะ ถ้าจะเอาเลือกแล้วเลือกใครล่ะไม่เห็นบอกนะครับ ก็เลยผิดไปแน่นอน มีเรื่องมาเล่านะฮะ มีผู้ชายคนหนึ่งชื่อว่า Samuel Morse นะฮะเขาเนี่ยเป็นครูสอนศิลปะ ปรากฏว่าเขาเนี่ยได้รับความรู้มาอย่างหนึ่งว่า เฮ้ย ไฟฟ้าเนี่ยถ้าเกิดมันเดินทางผ่านตัวนำไฟฟ้ามันจะไปไวมากเลยนะ เฮ้ย ถ้าเกิดเราเอามาประยุกต์ใช้ในการสื่อสารน่ะ บางทีเราอาจจะสื่อสารระยะไกลได้อย่างรวดเร็วก็ได้ เขาอยากที่จะประดิษฐ์เครื่องอะไรบางอย่าง ที่ใช้ไฟฟ้าในการสื่อสาร เขาก็เลยตัดสินใจวางมือจากการเป็นครูสอนศิลปะนะฮะทำห้องศิลปะของตัวเองที่บ้านเนี่ยเป็นห้องทดลอง แล้วก็พยายามหาเงินทุน หาได้บ้างไม่ได้บ้าง ก็เอารูปวาดที่เขาสะสมเอาไปขาย เพื่อเอามาทำการทดลองจริงจังมากเลยนะ แล้วก็ขอทุนตามเอกชนต่างๆ ส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ เขามองว่าไร้สาระบ้าปะเนี่ย จะให้เขามาลงทุนเงินแบบโอ้โหหลักแสนหลักล้านกับของเล่นอะไรที่มันแบบดูไม่น่าจะเป็นไปได้อะไรเงี้ย ขอทุนไม่ได้ แต่เขาไม่ยอมแพ้ไปขอทุนรัฐบาล ปรากฏว่าได้ขึ้นมาทำให้เขาเนี่ยสามารถผลิตเครื่องโทรเลขออกมาได้ฮะ Samuel Morse เป็นผู้ผลิตโทรเลขคนแรกของโลกนั่นเองฮะ KruBird อยากฝากไว้นิดหนึ่งว่า dreams don't work unless you take action. Unless แปลว่าเว้นเสียแต่ว่า ความฝันเนี่ยมันจะไม่ work มันจะเป็นจริงไม่ได้หรอก ถ้าคุณไม่ลงมือทำฮะ ฝากไว้ครับ